โอกาสเข้ามาและเราต้อนรับนี่คือสิ่งที่สมบูรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ประตูโชคลาภเรื่องธุรกิจการงานของคุณกำลังเปิดออกและกำลังเปิดกว้างอย่างที่คุณต้องการ ความเครียดเกี่ยวกับการเงินที่เคยเป็นปัญหายังคงทำให้คุณคิดมาก กลัวจะไม่รอด กลัวจะหมดเปลือง ขอบอกไว้ว่าผู้ใหญ่สนับสนุน โอกาสเปิด เดินหน้าเพื่อรับงานรับเงิน เมื่อคุณกลัวก็ใช้สติแล้วคิดคำนวณให้รอบคอบ จงเข้าใจว่าโลกยังต้องหมุนไป เราหยุดเพราะไม่กล้า โลกก็ยังต้องหมุน กลัวเสียเงินก็ใช้จ่ายประหยัด กลัวพลาดก็หาความรู้ช่วยในการตัดสินใจ แล้วกิจการหรืองานของคุณก็จะเดินได้ เงินก็จะเข้ามา ด้านความรักเป็นแฟนกัน น่าจะเริ่มคุยเรื่องอนาคตที่มั่นคง ส่วนเรื่องสุขภาพระวังความเครียดปวดหัวไมเกรน จากสาเหตุที่คุณกังวลมากไป ผ่อนคลายได้ถ้าคุณคิดให้รอบคอบเป็นหลักเป็นการ